พาคุณผู้ชมไปติดตามในเรื่องของฝายห้วยยางนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อซอยเหลือราษฎรแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งและการน้ำท่วมในช่วงฤดูฝน รวมถึงการส่งเสริมการเกษตรการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน รายละเอียดสิเป็นใดติดตามได้จากรายงานครับ
รูปถ่ายของนายอุดมเด่นดวงที่ชาวบ้านบ้านนาเมืองนำมารำลึกถึงความดีที่ได้สร้างให้แก่ประชาชนหมู่ที่เก้าตำบลกุดปลาดุกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญที่มีความต้องการน้ำเพื่อทำการเกษตรโดยนายอุดมเป็นผู้ริเริ่มทำหนังสือถึงราชเลขาธิการขอให้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานฝายน้ำล้นลำห้วยยางบริเวณบ้านนาเมืองเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและทำการเกษตรจึงได้ขอพระราชทานเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับโครงการก่อสร้างไว้เป็นโครงการพระราชดำริเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยกรมชลประทานได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานกปรจำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาทเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ และได้เข้าดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ตั้งโครงการอยู่บริเวณลำห้วยยางบ้านนาเมืองที่ได้ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำด้านการเกษตรอุปโภคบริโภคเนื่องจากในลำน้ำห้วยยางมีสภาพตื้นเขินและไม่มีอาคารควบคุมน้ำจึงไม่สามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง ซึ่งโครงการฝายห้วยยางอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีอาณาเขตติดต่อทิศเหนือติดกับตำบลกุดประดุกทิศใต้ติดกับตำบลนายมทิศตะวันออกติดกับตำบลกุดประดุกและตำบลโนนโพทิศตะวันตกติดกับตำบลนาหมอม้า ลักษณะการก่อสร้างเป็นอาคารสันหยักสี่เหลี่ยมคางหมูกว้าง สิบสามจุดสองศูนย์ เมตรยาว ห้าสิบห้า เมตรสันฝายสูง สอง เมตรบานระบาย สอง บานขนาด สองคูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตรทำนบดินกว้าง หก เมตรขุดลอกลำห้วยด้านเหนือฝายระยะทาง หนึ่งพันหกร้อย เมตร หลังจากดำเนินการแล้วเสร็จทำให้สามารถเก็บกักน้ำได้ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ลูกบาศก์เมตร เพื่อใช้สำหรับอุปโภคบริโภคการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ราษฎรได้รับประโยชน์ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ครัวเรือนประชากร สี่ร้อยสิบ คน
มีความพึงพอใจนะครับ แล้วก็ มีความสุขนะครับในในงานพระราชดำริ ของพระองค์ท่าน ในในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ว่าเราจะมีเรื่องของการ รักสืบสานรักษาต่อยอดนะครับ ของโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริตัวนี้ โครงการนี้นะครับ ซึ่งภายใต้พื้นที่ รับประโยชน์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่นะครับ ราษฎรก็ได้ดำเนินการปลูกพืชที่เป็น พืชที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับ ก็เป็นพืชทั้ง ปลูกยางนะครับปลูกปลูกยางแล้วก็ปลูก ปลูกมะลินะครับแล้วก็ปลูกพริกนะครับในช่วงฤดูแล้งนะครับ
จากนั้นได้จัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำขึ้นมาเพื่อให้เกษตรกรนำน้ำไปใช้ในการเกษตร โดยการบริหารจัดการมีการจัดตั้งกลุ่ม พร้อมกับตั้งกฎระเบียบในการใช้น้ำในลักษณะหมุนเวียนกัน เพื่อให้มีการใช้น้ำได้อย่างพอเพียงและทั่วถึงกัน ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรมีจำนวนเพิ่มขึ้น เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร ส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ก็ ถือว่า อุดมสมบูรณ์ขึ้นครับ ฐานะก็ดีขึ้น ได้ปลูกพืชหมุนเวียนปลูกพริกปลูกยาง ก็เศรษฐกิจดีครับ สำหรับของชุมชนหมู่เก้าและ ตำบล โนนโพตำบล นายมตำบลกุดประดุกสามตำบลก็ถือว่า เป็นที่รัก กับ ชุมชนหมู่เก้าและมีน้ำได้ใช้ร่วมกันครับ ประชาชนได้ประโยชน์สำหรับหมู่เก้าได้ประมาณ ห้าร้อยครับ คือของอีกสองตำบลก็ตำบลละ ประมาณสี่ร้อยหรือห้าร้อยนี่ครับ
พร้อมกันนี้ยังมีจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ เข้ามามีส่วนร่วมตามโครงการฟื้นฟูและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการปลูกป่าและอนุรักษ์ป่าไม้ การสร้างพื้นที่สีเขียวเพื่อฟื้นฟูสภาพแวดล้อม และป้องกันการกัดเซาะดิน รวมถึงการอนุรักษ์ป่าไม้ในพื้นที่ การจัดการทรัพยากรน้ำ การส่งเสริมการใช้ทรัพยากรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยการใช้น้ำรีไซเคิล และการอนุรักษ์แหล่งน้ำธรรมชาติ โครงการพัฒนาสาธารณสุขการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ อีกทั้งการให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแก่ประชาชน รวมถึงการสนับสนุนทุนการศึกษา และการฝึกอบรมให้กับเยาวชนอีกด้วย สำหรับโครงการพระราชดำริในพื้นที่ห้วยยาง จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นตัวอย่างที่ดีของการพัฒนาชุมชนและทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ซึ่งถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ประชาชนได้รับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาทรัพยากรน้ำที่สำคัญในจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง และน้ำท่วมในฤดูฝน รวมถึงการส่งเสริมการเกษตรและการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน สร้างแหล่งน้ำและระบบชลประทานเพื่อให้เกษตรกรมีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี ป้องกันน้ำท่วมและภัยแล้ง ควบคุมและจัดการน้ำในฤดูฝน เพื่อป้องกันน้ำท่วม และเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ประชาชนมีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภค และในการทำการเกษตรอย่างยั่งยืน
เดิมบริเวณนี้ ลำห้วยจะเล็กนะครับ แล้วก็ตื้นเขินนะครับ หลังจากที่ดำเนินการ ทำฝายแล้วก็ขุดลอกลำห้วยนะครับ ก็สามารถ ทำให้เกิดการเก็บกักน้ำไว้ใช้หน้าแล้งนะครับ ก็ปริมาณน้ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนลูกบาศก์นะครับ ครับ ก็เป็นที่เพียงพอต่อ การใช้อุปโภคบริโภคนะครับ แล้วก็ การนำน้ำไปใช้ในด้านการเกษตรครับ
นอกจากนี้พสกนิกรชาวจังหวัดอำนาจเจริญจะมีการสืบสานรักษาต่อยอด โครงการฝายห้วยยางและระบบกระจายน้ำด้วยโซลาร์เซลล์ของโครงการชลประทานอำนาจเจริญให้เกิดประโยชน์สูงสุดและลดต้นทุนในการผลิตพร้อมทั้งนำพืชเศรษฐกิจมาปลูกในพื้นที่อันจะเป็นการพัฒนาทรัพยากรน้ำและคุณภาพชีวิตของพสกนิกรในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนต่อไป